อ่า เริ่มเลยนะพี่ปิ่นขออนุญาตนะครับกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับพี่ปิ่นเนี่ยมันมีอะไร
เอ่อเอาจริงๆปิ่นไม่อยากพูดนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นเรื่อง sensitive แล้วก็ ปิ่น แคร์ความรู้สึกลูกทั้งสามคนมากๆเอาเป็นว่า ไม่พูดดีกว่า
อืม
อันงานถามกลับมาการกลับมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ตอนนี้แข็งแรงดีแล้วก็มีความสุขแล้วก็ รู้สึกว่าได้ทำอะไรหลายอย่างที่ไม่เคยได้ทำ
อืม
ก็โอเค
อย่างทุกคนเองก็ส่งกำลังใจตลอดเวลาเลยพี่ปิ่นรู้สึกไงบ้างกับ
โอ้
การ support เรา
ปิ่นไม่เคยทราบเลยว่าจะมีคนรักปิ่นและให้กำลัง กำลังใจปิ่นได้มากขนาดนี้คือแบบซึ้งแล้วก็ขอบคุณเอ่อฝากขอบคุณทุกคนตรงนี้เลยค่ะเพราะว่ามันเป็นกำลังใจที่ดีมาก
ชีวิตมันเคว้งไหมคะเพราะว่าเราอยู่กันเป็นครอบครัวลูกสามคนอะไรกันมาเป็นยี่สิบปีอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อไม่นะคะเพราะว่า เอาเป็นว่าไม่อยากพูดดีกว่าแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ปิ่นแล้วก็ลูก มีความสุขมาก แล้วก็ในส่วนของเจเขาก็มีความสุขเพราะฉะนั้นเราเป็นเพื่อนกันเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีที่ช่วยกันเลี้ยงลูก
แล้วโดยส่วนตัวพี่ปิ่น passion ในการใช้ชีวิตนะวันนี้มันเป็นยังไงบ้าง
มีความสุขมาก
อืมจริงๆก็คือบิน
รอยรอยยิ้มของแม่ปิ่นส่วนใหญ่แล้วตอนนี้คือมาจากอะไรคะแม่
มาจากลูกค่ะแล้วก็กำลังใจของทุกคน
อืม ที่ผ่านมาได้รับมันมากขนาดไหน
พี่ปิ่นครับอย่าง อย่างเรื่องสุขภาพเราหลายคนเป็นห่วงว่าเราค่อนข้างที่จะผอมลงอะไรอย่างนี้
ก็น่าจะเป็นเรื่องธรรมดาเวลาเครียดก็อาจจะ นอนนอนไม่พอหรือว่าทานไม่ลงมันก็มีบ้างแต่ว่าตอนนี้ปิ่นกำลังบิวให้กลับมาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวกำลังรับงานแล้วค่ะ
อ่า อย่างนี้ก็คือจะต้องบินไปบินมาอังกฤษต่อไปไหมครับหรือว่าอยาก
เราบินตลอดทุกปีอยู่แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้อีกสองคนอยู่ที่ลอนดอนค่ะแล้วตอนนี้เจ้าสมุทรกำลังจะย้ายจากโรงเรียนมาอยู่มหาลัยก็คงต้องบินไปบินกลับเรื่อยๆ
อย่างนี้พี่ปิ่นอยากอยู่อยู่ที่นั่นคือช่วยไปดูแลลูกอย่างใกล้ชิดเลยไหมครับผม
ดูแลตลอดอยู่แล้วค่ะตั้งแต่ที่ผ่านมาตั้งแต่เกิด
คือเหมือนก่อนหน้านี้พี่ปิ่นโพสต์แบบว่าเหมือนลำลาประเทศไทยหลายคนก็เข้าใจว่าพี่ปิ่นไปอยู่ลอนดอนแล้วถาวรหรือเปล่า
เราไปอยู่กับลอนดอนกับลูก
คืออันนั้นน่าจะตีความกันไปเองแต่จริงๆปิ่นแค่ ก็ไปดูแลเจ้าสมุทรไปถ่ายรูปวันเรียนจบให้เขาแค่นั้นเองแต่อาจจะแบบ พี่ๆน้องๆทุกคนตีความกันไปอย่างนั้นค่ะ
ก็คือยังไม่ได้ย้ายไปอยู่ที่โน่นถาวรอยู่ที่ไทย
ไม่ไม่ค่ะไปไปกับกลับตลอดเพราะมีบ้านอยู่หนึ่งหลัง
แล้ววันนี้ อ่า
ตอนนี้เจ้านายไม่อยู่ก็เราก็ไปอยู่ได้เจ้าสมุทรอยู่ได้
แล้ววันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งจิตใจและร่างกาย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เห็นพี่ปิ่นก็ทำหน้าหน้าที่ พี อาร์ ให้เลี้ยงลูกด้วย เป็นยังไงบ้างกับลูกชายกับเจประสบความสำเร็จบ้าง
พีอา หนังมากเพราะว่าแม่ดันมากค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะก็แบบ happy กับเขาเพราะว่าเพลงนี้เจ้าขุนเขาทำเองทุกอย่างประชุมเองหาเพลงเองทีมงานเองแต่งเองอะไรก็ก็เลยดีใจกับเขาที่ประสบความสำเร็จมาก
ความที่เราเป็นแม่รู้สึกไงที่ลูกสามารถยืนด้วยตัวเองได้กับผลงานที่ลูกทำด้วยตัวเอง
ภูมิใจค่ะชมเขาทุกวันแต่ว่าก็ต้องคอยกดไม่ให้เหลิง เพราะว่าเราอยู่วงการนี้เราทราบว่า
อ่า
ใหม่มาเก่าก็ต้องไปนะ ทำตัวดีๆน่ารักน่ารักแล้วก็เอ่อตั้งใจทำงานมีวินัยคอยเตือน
แล้วตรงนี้ก็มีภูมิคุ้มกันมากแค่ไหนกับสิ่งที่มันเข้ามาในด้านลบคอมเมนต์ด้านลบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ น้องก็แข็งแรงขึ้นเพราะว่าก็โดนมาเยอะเหมือนกันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเพราะมันเป็นเด็กเด๋อพูดโพล่งๆอะไรเงี้ยแต่ก็มีพี่นายที่คอยเตือนน้องสอนน้องตลอด ค่ะแล้วก็มีคุณพ่อที่คอยสอน
อะอย่างวันนี้เจ้าขุนโดนจับคู่กับน้องแตงโม ลูกแทนยังไงคะหลายคนแบบจริงหรือเปล่า
น่าจะเพราะว่าไปออกรายการสามแซ่บใช่แต่จริงๆไม่ไม่ได้รู้จักกันเลย
การแบบ
อ่าจริงๆคุณแม่ยังห่วงอยู่ไหมครับกับสาวเจ้า
ทำไมนะคะ
ห่วงไหมครับกับสาวเจ้า
ห่วงไหมเหรอคะไม่เคยห่วงเลยคือถ้าลูกชอบใครแล้ว มีความสุขก็โอเค
สุดท้ายแล้วตรงนี้ก็คือคุณแม่มีความสุขแล้ว
ค่ะ มีความสุขมาก ค่ะ
โอเคนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ